ก็วัดแห่งนี้นะครับ ไม่ใช่วัดร้างนะครับ ผมมีเจ้าอาวาสดูแลนะครับ แต่เจ้าอาวาสท่านอยู่ที่ อ๋อ เป็นม้า เป็นรถม้านะครับ นี่ ตรงนี้เป็นกุฏิพระนะครับผม โอ้ สร้างอย่างดีเลยครับ ตรงนี้นะครับผมจะสร้างครอบพระธาตุเก่าแก่นะครับ รถดับเพลิง 3-4 คันนะครับ มาสูบน้ำจากจุดนี้ไปนะครับ น้ำก็ไม่แห้ง น้ำก็เท่าเดิมนะครับ สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมยังอยู่ที่บ้านโพธิไพศาลนะครับตำบลโพธิไพศาลนะอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะครับผม หมู่บ้านแห่งนี้เนาะจะมีวัดนะครับผมหลายที่มากๆนะครับ จะมีวัดกลางนะครับผมแล้วก็ วัดป่าเนาะแล้วก็วัดโพนนะครับผมจุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือเป็นวัดโพนนะครับผมวัดโพนเนาะก็ ตอนนี้นะครับไม่มีพระท่านมาจำพรรษาอยู่นะครับผม คือจุดนี้นะครับหลังจากที่สอบถามข้อมูลแล้วนะครับ วัดนี้ไม่ใช่วัดร้างนะครับเนาะวัดนี้ก็คือ นะครับสร้างมาเมื่อประมาณปีพศ 2419 นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากหมู่บ้านนี้เนาะมีหลายวัดนะครับผมเขาก็เลย นำวัดนี้นะครับรวมกับวัดกลางเนาะ มีเจ้าอาวาสวัดกลางเนาะเป็นผู้ดูแลนะครับผมเป็นคณะสงฆ์วัดกลางนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีศาลาเนาะเป็นศาลาหลังเก่านะครับผม นี่ แล้วก็จะมีพระประธานเนาะนะครับ มีม้าโอ้ นี่ อ๋อเป็นม้าเป็นรถม้านะครับ นี่ น่าจะนำไปแห่ตอนช่วงบุญผะเหวดเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพระประธานนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปเนาะ มีบาตรพระเก่าด้วยนะครับผม ก็วัดนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีพระมา จำพรรษาอยู่เนาะนะครับผมเห็นว่าจะบูรณะอยู่นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะบูรณะตอนไหนเนาะ ก็จะมีกุฏิพระนะครับ หลายหลังเลยนะ จะมีฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ มีฝั่งนู้นนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นพื้นที่แบบ โล่งๆเนาะตรงนั้นจะมีต้นมะม่วงป่าต้นใหญ่มากนะครับ ข้างๆกันนะครับฝั่งนี้เนาะก็จะมีเป็นบ้านของชาวบ้านนะครับผมที่อยู่ใกล้กัน ตรงนี้จะไม่มีรั้วนะครับ สังเกตดูนะจะไม่มีรั้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกุฏิพระนะครับ หลังนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัตินะครับ จุดนี้ให้ฟังเนาะ ตรงนี้เป็นกุฏิพระนะครับผม โอ้ สร้างอย่างดีเลยครับ ดูจากนะครับ โครงสร้างนะ พวกคานด้านบนนะครับผม ปลวกไม่กินเลยนะ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เสาเป็นเสาปูนนะครับ นี่ โอ้ อันนี้คือกุฏิพระนะครับ นี่ครับ ทางตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นทางที่ชาวบ้านเนาะใช้สัญจรไปมาด้วยนะครับ จากที่ผมสังเกตดูจะเห็นรถไถเนาะที่ผ่านไปผ่านมาหลายคันแล้วนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็จะมีโอ่งนะครับ โอ่งขาวอยู่ใบหนึ่งเนาะ น่าจะใช้สำหรับนะครับ เก็บน้ำเนาะ ไม่มีน้ำอยู่นะครับ อันนี้เหมือนเป็นที่สำหรับใส่ล้อรถไถหรือเปล่านะครับ เห็นไหม แต่ใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ขึ้นไปชมกุฏิพระด้านบนเนาะ โอ้ บันไดนะครับ ยังขึ้นได้อยู่เนาะ มีปลวกกินอยู่นะ แต่ยังแข็งแรงนะครับผม ปลวกก็ได้เล็มๆเนื้อไม้ที่อ่อนเนาะ แต่พวกแก่นไม้แข็งๆก็คือกินไม่ได้นะครับ โอ้โห สร้างอย่างดีนะครับ กว้างมากนะ แข็งแรงมากๆนะครับ โอ้ ไม้แปด้านบนนะครับ เป็นไม้มะพร้าวนะครับ เห็นไหม ไม้ของต้นมะพร้าวเนาะ จะเห็นลายเสี้ยนนะครับ ปลวกไม่กินเลยเนาะ ตรงนี้ประตูกุฏินะครับ เปิดอยู่นะ ขออนุญาตนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ โอ้ ป๊าด ด้านบนด้านในนะครับผม เหมือนเป็นรังปลวกนะ เห็นไหมครับ รังดำๆนะครับ ปลวกกินทั้งหมดเลยเนาะ อันนี้เหมือนเป็น มันขี้อะไรนะครับผม ขี้หนู ขี้นกหรือเปล่า กองแบบกองเยอะมากนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ขี้นะครับผม เป็นเหมือนดินนะครับ นี่ เป็นก้อนเป็นก้อนเนาะ เฮ้ย เหมือนเม็ดปุ๋ยนะครับผม ไม่รู้ว่าคือขี้อะไรเนาะ ตอนนี้ข้าวของด้านในคือไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนเป็นพระพุทธรูปเนาะองค์หนึ่งนะครับบนหิ้งพระนะครับ อ๋อแต่ปลวกก็คือ กินนิดเดียวเองเนาะ คือวัดแห่งนี้นะครับผมก็ชาวบ้านบอกว่านะจะ มี เขาเรียกว่ามีคนมา ดูแลรักษานะครับผมก็คือ จะสังเกตดูจะมีการกวาดใบไม้เนาะ กวาดใบไม้ออกนะครับผมเพื่อกันไฟป่านะครับตรงนี้น่าจะ มีคนมาฉีดปลวกนะผมว่านะครับผมปลวกเลย ไม่ได้แบบ ลามขึ้นเนาะนี่ครับ น่าจะมีคนมาฉีดปลวกน่าจะมีคนมาดูแลอยู่นะ เพราะว่าสังเกตดูปลวกที่ขึ้นมันไม่ลามมันไม่เต็มนะครับผม นี่ ก็ วัดแห่งนี้นะครับ เจ้าอาวาสเนาะองค์สุดท้ายนะครับที่ท่านอยู่นะครับผมก็ท่านได้มรณภาพไปนะครับเมื่อปลายปีพ.ศ. 2554 นะครับก็ตีเป็น 2555 เนาะประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีพระท่านมาจำพรรษาเลยนะครับผมคือสาเหตุนะครับที่วัดแห่งนี้เนาะไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่ในตอนนี้นะครับคือ วัดนี้นะครับเป็นวัดโพนนะต้องเล่าถึงเมื่อก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นเมืองเก่านะครับผมที่ย้ายมาจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงนะครับ ก็ตั้งเมืองเก่าแล้วก็จะมีการสร้างวัดนะครับก็คือวัดกลางนะแล้วก็วัดโพนวัดป่านะครับมี3วัดนะครับผม นะ วัดโพนกับวัดกลางอยู่ใกล้กันมากนะครับห่างกันไม่ถึง1กิโลนะครับผมคือหมู่บ้านหนึ่งเนาะจะมีวัดได้แค่1วัดนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิพระอีกหนึ่งหลังนะครับผม สังเกตดูกุฏินะจะมีองค์แดงทุกหลังนะครับเพื่อที่จะเก็บน้ำฝนไว้ใช้นะ ในยามจำเป็นในยามฤดูแล้งนะครับบริเวณรอบข้างของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับว่ากันว่าจะมีการปลูกนะครับผม ปลูกกอไผ่ไผ่น้ำนะครับรอบเป็นผนังล้อมรอบหมู่บ้านเลยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ต้นมะม่วงใหญ่นะครับอายุน่าจะหลายร้อยปีเนาะ ถึงใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็หลังจากที่สอบถามชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าวัดนี้ไม่ได้ร้างนะครับผม ตรงนี้นะครับโดนปลวกกิน น่าจะเยอะอยู่นะครับ โครงสร้างข้างบนคือผุพังเยอะเลยเนาะ ขออนุญาตนะครับ ครับ พวกพื้นพวกอะไรคือปลวกกินไปหมดเลยเนาะ เห็นไหมครับ โอ้ หลังคาด้านบนนะครับ แป โดนปลวกกินไปเยอะเลยเนาะ นี่ครับ อุ้ย บันไดก็ ผุอยู่นะครับผม พื้นก็ยังแข็งแรงทนทานอยู่ครับ นี่ประตูคือไปหมดแล้วนะ ขออนุญาตนะครับ ด้านบนนะครับผม ด้านในกุฏิแห่งนี้เนาะ จะมีใบไม้นะครับ โอ้ ที่ปลิวเข้ามาเนาะ ตรงหิ้งพระนะครับผมจะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับ แล้วก็มีบาตรพระเก่ามากๆเนาะ ผมไม่กล้าเดินแรงนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ กลัวพื้นมันจะถล่มลงไปเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีหนังสือพระนะครับผม นี่ แล้วก็มีรังปลวกด้วยเนาะ จุดนี้ก็มีรังปลวกนะครับผม ตรงนี้เป็นบาตรพระเก่านะครับ โอ้ พื้นนี่ผุพังไปหมดเลยเนาะ ฝั่งด้านข้างฝั่งนี้นะครับ จะมีชาวบ้านที่มาทำนาอยู่นะครับผม นี่กำลังไถนาเลยนะครับ ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เนาะนะครับ ก็จะมาจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงนะครับ ถามดูก็คือมาจากเมืองมหาชัยนะครับผม เมืองกองแก้วเนาะ เมืองมหาชัยก็จะอยู่นะครับ ใกล้ๆกันกับเมืองท่าแขกนะครับผม ข้ามไปฝั่งนครพนมเนาะ จุดนี้ก็จะพูดภาษาโซ่นะครับ ด้านหลังก็จะมีต้นมะขามใหญ่มากครับ แล้วก็มีแท้งน้ำนะครับผม ต้นมะขามใหญ่มากเลยเนาะ แต่จุดนี้ไม่มีต้นดอกจำปาเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะนะครับสรุปประวัติที่ผมฟังมาจากชาวบ้านนะที่ได้ไปสอบถามมานะครับ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผมคือจุดนี้เนาะชื่อว่าบ้านโพธิไพศาลนะครับ ก็ตำบลโพธิไพศาลเนาะอำเภอกุสุมาลย์นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เมื่อก่อนก็ว่ากันว่านะครับผมได้อพยพมาจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงนะครับผม แถวแถวเมืองมหาชัยเนาะเมืองกองแก้วนะครับผมได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในจุดนี้เนาะแล้วก็ได้สร้างวัดนะครับผมจะมีวัดกลางนะครับ วัดโพนนะครับผมแล้วก็วัดป่านะครับ ก็คล้ายๆกันกับ บ้านเมืองเก่าเนาะบ้านเมืองเก่าก็จะมีวัดกลาง วัดเหนือวัดใต้นะครับ จะมี 3 วัดเนาะตรงนี้น่าจะเป็นเมืองเก่านะครับผมเนาะ แต่ เจดีย์หรือ โบสถ์แบบเก่าๆเหมือนบ้านเมืองเก่าไม่มีนะครับผมจะมีแค่ เป็นศาลาแล้วก็กุฏิที่ น่าจะสร้างได้เมื่อประมาณ 50 กว่าปีที่แล้วเองเนาะนะครับตอนนี้นะครับผมก็ไม่มีพระท่านมา จำพรรษาอยู่ในจุดนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อง่ายต่อการดูแลนะครับผมท่านก็เลยรวมวัดกับวัดกลางนะครับผมเจ้าอาวาสที่ดูแลวัดนี้นะครับ ท่านอยู่วัดกลาง วัดกลางก็ใกล้ๆกันนะครับ ผมไม่ถึง 1 กิโลนะครับ ออกไปถนนเส้นนี้ก็ถึงนะครับ เนาะแล้วก็จะมีอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดป่านะครับ ชื่อว่า วัดป่ากุดแก้วนะครับ หลังจากที่ผมพาทุกคนเนาะไปชมนะครับ วัดเก่านะครับที่บ้านโพธิไพศาลเนาะผมขับรถนะครับจากบ้านโพธิไพศาลนะครับ มายัง ตัวอำเภอกุสุมาลย์นะครับ ห่างกันประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับผมเพื่อที่จะมาดูน้ำสร้างโบราณนะครับ เป็นน้ำสร้างนะครับที่ชาวกุสุมาลย์นะใช้ดื่มกินนะครับ เมื่อสมัยมาตั้งบ้านเมืองอยู่ในจุดนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเป็น เจดีย์นะครับผมที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับนี่ ก็สร้างจากนะครับ อันนี้เป็นหินศิลาแลงเนาะนำเป็นหินศิลาแลงเนาะโอ้ แมวดำตัวใหญ่มากนะครับหมาไล่เมื่อกี้นี้นะ ขึ้นต้นไม้นะครับ คือนำหินศิลาแลงนะครับ มาเป็นฐานแล้วก็นำมาก่อเป็นผนังด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วก็เป็นซุ้มประตูเนาะ อันนี้คือ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อที่อะไรนะครับ เพื่อที่จะสร้างครอบนะครับ นี่ ตรงข้างในนี้นะครับ ขออนุญาตเข้าไปชมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับผม ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับผมจะสร้างครอบพระธาตุเก่าแก่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ด้านในจะมีพระธาตุนะครับ องค์เก่านะครับผม องค์ใหญ่มากเนาะ เห็นไหมครับ แล้วก็มีปลวกขึ้นนะครับ อันนี้เป็นรอยปลวกขึ้นนะ ขออนุญาตนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นอิฐเก่านะครับผม น่าจะสร้างขึ้นมานานแล้วเนาะ น่าจะสร้างขึ้นมาสมัยที่ตั้งเมืองนู่นนะครับ แต่ไม่มีจารึกอะไรไว้นะครับผม เห็นไหม รูปทรงนะครับ เหมือนอยู่ทางลาวเลยนะ ลองดูนะครับ ผมข้ามไปทางเมืองท่าแขกนะ จะมีพระธาตุรูปทรงแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะครับผม อ๋อ เป็นพระธาตุเก่าเนาะ สร้างครอบไว้นะครับ ตรงนี้จะมีช่องด้วยนะ น่าจะเอาไว้สำหรับตั้งพระพุทธรูปเก่าๆเนาะ ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ น่าจะเพิ่งสร้างไปเนาะ ลองดูกันครับผมว่าเก่าแก่หลายร้อยปีขนาดไหนนะครับ อ๋อ จะมีประตูฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นประตูที่ปิดกั้นไว้เนาะ เป็นประตูหลอกนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะ ไปชมนะครับ น้ำสร้างเก่าเนาะ คือจุดนี้นะครับผมจะอยู่นะครับ ในซอยบิ๊กซีเล็กนะครับผมนะ เห็นไหมครับ บิ๊กซีเล็กจะอยู่ตรงทางนู้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในซอยบิ๊กซีเล็ก เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามาก็จะถึงเลยนะครับ โอ้ มีหินทรายก้อนใหญ่มากนะครับ คือในบริเวณรอบข้างนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีภูเขาเลยนะ แต่มีหินทรายก้อนใหญ่นะครับ มาได้ยังไงเนาะ นะครับ ฝั่งด้านข้างก็มีบ้านเรือนนะครับผม นี่ เป็นบ้านเรือนเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีต้นโพใหญ่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นแท้งน้ำนะครับ นี่บ่อนะครับ บ่อน้ำ น้ำสร้างเนาะ โอ้โห น้ำค่อนข้างที่จะใสมากๆนะครับ เราจะเห็นชั้นดินด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็น เรียกว่าเป็นชั้นดิน ดินขี้ดินแห้นะ เป็นดินแดงนะครับผม เห็นไหม ลึกมากๆนะครับ แล้วเราจะเห็นการนำไม้เนาะมาพาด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 ขึ้นมานะครับผม และตรงนี้นะครับจะมีการทำเป็นบ่อซีเมนต์กั้นไว้นะครับ น่าจะเป็นกันตกด้วยนะครับผม เห็นไหม แล้วก็น่าจะเป็นประปาของหมู่บ้านนะครับ มีท่อเนาะที่ดึงขึ้นไปบนแทงน้ำนะครับ จุดนี้อุดมสมบูรณ์มากๆเนาะ นี่นะครับผม ป้าน่าจะลึกมากๆนะครับ คือบ่อน้ำสร้างบ่อนี้นะครับผม หลังจากที่สอบถามมานะครับ จะไม่เคยแห้งเลยนะครับ ในช่วงฤดูแล้งก็เท่านี้นะครับผมเห็นไหม แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับที่เกิดไฟไหม้เนาะใน ตัวเมืองตัวอำเภอกุสุมาลย์นะครับ รถดับเพลิง 3-4 คันนะครับ มาสูบน้ำจากจุดนี้ไปนะครับ น้ำก็ไม่แห้งน้ำก็เท่าเดิมนะครับ โอ้น้ำใสจริงๆนะครับ น่าจะลึกมากๆเลย มองไม่เห็นก้นบ่อเลยนะ เห็นครับ เห็นชั้นไม้ไหมที่เขาวางเรียงขึ้นมานะครับ สูงมากๆเลยเนาะ ไม่รู้ว่าชั้นดินเก่านะครับ สมัยที่เขายังไม่เท ลึกถึงไหนเนาะ น่าจะเป็น ตรงนู้นหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีบ่อเดียวนะครับ ยังมีอีกนะครับ คือบ่อน้ำสร้างเก่านะครับผม ในตัวอำเภอกุสุมาลย์เนาะจะมีหลายบ่อมากๆ มีเป็น10บ่อนะครับ บางบ่อก็มีการถม เนาะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เขามีน้ำประปา มีดูดจากบาดาลมาแล้วเนาะนะครับผม เดี๋ยวจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตรงนู้นนะ ตรงนี้จะเป็นกองหินนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำสร้างเก่าอีกหนึ่งบ่อนะครับผม นี่ เดี๋ยวจะให้ชมนะ ตอนนี้ก็มีการ กั้นเป็นการตกเนาะ ไว้นะครับ แต่บ่อนี้ก็คือเขาไม่ได้แบบ มีท่อลงมาสูบน้ำเนาะ โอ้ บ่อนี้น่าจะตื้นเขิน เนาะ ดูจากนะครับ ด้านล่างมีใบไม้ทับถมกันนะครับผม แล้วก็ไม้ที่เสียบลงเนาะ โอ้ผมเขียนไม่ถึงนะลึกมากนะครับ จุดนี้ อันนี้น่าจะเป็นชั้นดินเก่านะครับ นี่ แล้วก็มีการนำไม้นะครับผม เอามากั้นบ่อไม่ให้ดินสไลด์ลงเนาะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นี่ครับลองดูนะครับผม บ่อนี้น่าจะขาดการดูแลนะครับผม เลยทำให้ใบไม้ตกลงไปทับถมกันเนาะ คือไม่ได้มีแค่บ่อนี้นะครับ เส้นทางนี้ยังมีอีกหลายบ่อเนาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับรถลงไปหาดูนะครับ ว่ามีอีกไหมนะ ตรงจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับ ขับรถออกมาจากนะครับ จุดนั้นเห็นไหมตรงนั้นจะเป็นต้นโพใหญ่นะครับ ขับมาไม่ถึง200 เมตรนะครับ ผมก็เจออีกหนึ่งบ่อนะครับ เดี๋ยวมาดูบ่อนี้นะครับ โอ้ น้ำก็ยังเต็มเหมือนเดิมเลยเนาะ ป๊าด โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ แหมไม้นี่ก็คือเป็นไม้เก่านะครับผมที่ตั้งแต่ขุดน้ำสร้างใหม่ๆเลยเนาะ โอ้น่าจะเป็นบ่อน้ำแบบเรียงมาเรื่อยๆนะครับผมเรียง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 มานะครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะมีอีกนะผมว่านะครับ นี่นะครับผม มีน้ำตลอดทั้งปีเนาะ สุดยอดมากๆนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม การพามาชมเนาะวัดร้างนะครับผม ไม่ถือว่าวัดร้างนะ เป็นวัดที่ไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่เนาะ แต่มีเจ้าอาวาสนะครับผมเนาะ มีเจ้าอาวาสดูแลอยู่นะครับ แล้วก็พามาชมนะครับ เป็นบ่อน้ำนะครับผม เป็นบ่อน้ำโบราณเนาะ คือผมว่านะครับ มันมหัศจรรย์มากนะครับ หมู่บ้านผมไม่มีแบบนี้นะ บ้านผมจะมีแค่การขุดดิน ขุดดินให้เป็นน้ำสร้างเก่าเฉยๆ เราก็จะเห็นแค่มันเป็นหลุมลงเฉยๆนะครับผม เป็นหลุมลงเล็กๆเนาะ ในหลังบ้านอย่างนี้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เอาท่อใหญ่ๆเนี่ยมาวางขึ้นมาแค่นั้นนะครับ จะไม่มีการขุดดินแล้วก็แบบเอาไม้มาทำแบบกั้นแบบนี้นะ คือมันคลาสสิกมากๆนะครับผมเนาะ น่าจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะครับ แล้วก็พระธาตุเก่าที่เขาสร้างครอบไว้นะก็ถือว่าเก่าแก่นะ ผมว่านะผมเนาะ น่าจะยังมีสถานที่ที่เก่าแก่แล้วก็งดงามอีกหลายสถานที่นะครับ ถ้าใครอยู่ในอำเภอกุสุมาลย์เนาะ มีสถานที่สวยงามเก่าแก่นะครับผมก็แนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็จะถ่ายทำนะครับ มาให้ทุกคนได้ชมนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับการมาอำเภอกุสุมาลย์เนาะ ถือว่าเป็นอำเภอที่ผมเพิ่งเคยมาถ่ายครั้งแรกนะครับ เคยแค่ผ่านเนาะ ผ่านไปจังหวัดนครพนมเฉยๆนะครับนะ ไม่เคยมาถ่ายคลิปอยู่จุดนี้เลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้คือมันไม่ค่อยมีภูเขานะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่า ไม่ได้หาข้อมูลเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีสถานที่โบราณแบบนี้เนาะนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม AUN คนหลงป่าด้วยนะครับ ใครมีข้อมูลดีๆ หรือผมให้ข้อมูลผิดก็แนะนำคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ